สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็พาน้องมุกมาอาบน้ำนะครับผม ตอนเย็นนะครับผม หลังพ่อควานไปตัดต้นกล้วยมานะครับผม วันนี้ก็จะเย็นมืดหน่อยนะครับผม มาเย็นแล้วนะครับผม กลับมาจาก ไปตัดต้นกล้วยนะครับผมไปตัดต้นกล้วยที่บ้าน บ้านยางบ่อพิรมนะครับผม บ้านของคุณทวดนะครับผม คุณยายแม่ควานนะครับผม วันนี้ก็เลยพาน้องมุกมามืดหน่อยนะครับผม เล่นน้ำแล้วนะครับผม ปั๊ม นี่นะครับผม พาน้องมุกมาคลายเครียดนะครับ มาคลายมายืดเส้นยืดสายนะครับผม ตุ้ม โอ้ดูคลื่นนะครับผมดูคลื่นน้ำ ถอยถอยถอยมุกถอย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 หน่อยถอยถอยก่อนถอยถอย ถอยมุกถอยจ้าถอยก่อนครับผมถอยถอย ถอยไปถอยไปมุดลงถอย ถอย มุกจ้าถอยเร็ว มุกแมวลง ถอย ถอย โอ้ โอ้ยไม่พอใจไม่พอใจจะขึ้นแล้วไม่ให้ขึ้นถอยไอ้ถอยก่อน ดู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 ครับดูถอยมุกถอยก่อน ถอยก่อนถอยมุกถอย ถอยก่อนถอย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  ถอยก่อนแล้วถอยก่อนครับถอยไอ้ สั่งมาถอย มุกถอย มุกถอยหน่อยเร็วถอยเร็ว ถอยเร็ว ถอย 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 ถอยถอยถอยก่อนนะถอยถอยถอยก่อนแล้ว ถอย อะไรถอยก่อนครับถอยถอยแล้วถอย ถอยมุดลง ถอยอุ้ยเอาไม่พอใจ ไม่พอใจแล้วจะไปไหน ใจจะวิ่งไปหาพ่อควาน พ่อพรายสินทรัพย์แล้วนะครับผมนี่ ดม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  ดมอะไร ดมโครงใครโอ้ยเล่นแค่นี้เอง ไปไหน กลับบ้านปะ ไปแล้วครับผมวิ่งไปหาพ่อพรายสินทรัพย์แล้วนะครับผม จะไปนะ เอาดูเขานะครับผมแม่แม่นะครับผมดูนะครับผม นี่นะครับผม ดูนะครับผม ดูพ่อควานพูดก็ไม่ฟังนะครับผม มุกมาเพชรนะ ไปไหนนะ มาไอ้ มุก มุกเอ้ยมุก ดู นะครับผม โค้งขึ้นมาฝั่งทางนี้นะครับผม ตัวควานก็ เดินข้างบนนะครับผมให้น้องมุกเดินข้างล่าง ขอโทษนะครับผมเพราะว่าการ เราไม่มีไม้กันสั่น ก็จะสั่นหน่อยนะครับ ไม้กันสั่นที่พี่พิมพ์ซื้อให้ก็พังแล้วนะครับผม ไปแล้วครับผม พอควานเดินตามไม่ทันแล้วนะครับผม มืดเลยนะครับผมมันมืดเลย6 โมงแล้วนะครับผม เดินริ้วเลยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ควานหายใจแรงหน่อยเหนื่อยนะครับผม ตามน้องไม่ เดี๋ยวไปแวะไปกินอ้อยเขาก่อน นี่ประจำนะครับผม ถ้าอะไรมาแล้วก็ต้องไปแวะกินอ้อยเขา แหะแหะแหะถอยถอย ถอยเลย ถอยเลย ถอยนี่ไหม นี่ถอย ดูครับผมห้ามไม่ฟังครับผมแหะถอยเฮ้ยไอ้ แหะ เฮ้ย นี่กินอ้อยเขาเฮ้ย ปะปะปะเลยปะปะ ปะเลย ปะเลย โอ้กินอ้อยเขาจนหมดเลยนะครับผม นี่ครับผม อ้อยของเขาไว้ให้ช้างอามาเห็นนะ เฮ้ย ช้างเขามารับนักท่องเที่ยว เอาไว้กินมา ไปกินของเขาหมดเลยอู้ ได้แล้วน้องมุกนี่ จะคงเขาด่าอีกเลย ช้างใครน้องกินอ้อยเขาหมด เอามาเสียคะแนนเลย หอบไปริ้วเลยครับผม สงสัยจะถือเอาไปให้พ่อพลายกินด้วยนี่ วันนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม มืดเลยนะครับผม โอ้ ต้องมีเสียงกระตุ้นเฮ้อ เฮ้อ ต้องมีเสียงกระตุ้นกระตุ้นไม่ไป กระตุ้นจะ กระตุ้นมาหาพ่อขวัญเลย กระตุ้นไม่ไปเลยนะ นะหนูนะ นี่ก็6 นาทีแล้วนะผมเล่นน้ำไม่ถึง3 นาทีนะครับผม ไปจุ่มแล้วก็ขึ้นเลย เอามุกเนี่ย มืดแล้วนะครับผม เฮ้ย ครับผม น่าจะถือแบบถืออ้อยไปให้พ่อพลายไปฝากพ่อพลายด้วย เราไปดูน้องมุกเปิดประตูครับผม เปิดประตูรั้ว ไปเองนะครับ จะเปิดไว้วันนี้นะครับผมทุกวัน ทุกครั้งมาจะเปิดนะครับผม ก็ใช้เวลานะครับผมเดินมาไม่นานนะครับผมไม่นาน เดินมาแค่ นี่ก็7 นาทีนะผมเดินมาจากบ้านก็ไม่ได้มา นานเขาก็ใกล้ๆนะครับผม แค่แบบว่า น้องมุกอยู่ ที่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนครับผม ศูนย์ ศึกษาก็อยู่หลังโรงเรียนนะครับผม ก็อยู่ในเขตศูนย์แล้วนะครับผมเข้าศูนย์ศึกษาแล้วนะครับผม ก็จะถึงหลักพ่อพรายแล้วนะครับผม ดูน้องมุกจะทำยังไงกับประตู ทำยังไง เก็บ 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 โอ้โห ว้าย ดันขึ้น ประตูแค่นี้เอาน้องมุกไม่อยู่แล้ว นี่ ปาประตูมาแล้ว วิ่งเลย โอ้ โอ้ นู่นก็พบพลายแล้วนะครับผม พบพลายสินทรัพย์ยืนเลยนิ่งเลย ยืน ยืน นิ่งเลยนะครับผม พบพลายสินทรัพย์ยืนนิ่งแล้วโอ้ ขอเสียงหน่อยเฮ้ย เสียงหน่อย ขับเร็ว ขับหน่อยเร็ว ขับหน่อย เสียง เสียงเสียง ขับหน่อยเร็ว วิ่งไปเลยน้องมุกวิ่งไปเลยนะครับผม ขับหน่อย ขับเร็วเสียงหน่อยขับเร็ว มาถึงแล้วนะครับผม น้องมุกก็ โอ้ถอยมุกถอย โอ้ วิ่งเข้ากองสับปะรดเลยนะครับผมโอ้ขอบคุณสับปะรดจากคุณแม่ไก่นะครับผม โอ้นะครับผมโอ้ยมุกถอย นี่มาถึงแล้วนะครับผมสับปะรดเฮ้ยไอ้ถอย เฮ้ยไอ้เสียงไงครับโอ้เสียงหน่อย เสียงเร็ว เสียงเร็ว เสียงเสียงนั่ง โอ้เสียง ขอบคุณครับ เฮ้ยว่ามา โอ้ไม่มาไม่มาน้องมุกไม่มา น้องมุกไม่มาเลย นะครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมกราบขอบพระคุณคุณแม่ไก่นะครับผมที่เมตตาสับปะรดให้กับพ่อพลายสินทรัพย์นะครับผม ขอบคุณครับผมนี่สับปะรดของแม่ไก่ก็มาแล้วนะครับผม นี่ครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับผมที่เมตตาสับปะรดให้กับพ่อพลายสินทรัพย์นะครับผมอยู่ทางนู้นนะครับผม เดี๋ยวเอาไปให้พ่อพลายด้วยทานนะครับผม ครับก่อนเลย เรื่อง ครับ ครับ โดย นี่ครับผม สับปะรดของคุณแม่ไก่นะครับผมมาถึงแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ